สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Moodeng Fruit นะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำปืนของ Kurumi นะครับนี่ฮะ ผมนี่ได้มาฟรีนะคุณผู้ชมเพราะว่าเกมเนี่ย bug นะครับผมใครที่เข้ามาตอนแรกๆเนี่ยคือจะได้ปืนฟรีใช่ไหมเปิดกระเป๋าดูแล้วก็เปิดมาที่ช่องปืนนะครับนี่เราจะได้ Kurumi ฟรีใช่ไหมแต่ใครที่ไม่ได้ฟรีนะครับวันนี้ก็จะมาสอนทำนะคุณผู้ชมเนื่องจากเขาแก้ bug แล้วนะครับนี่ฮะ นี่โอ้ยดูดิ ซึ่งใครที่แบบว่า bug ใช่ไหมถ้าเปลี่ยนปืนเมื่อไหร่นี่หายเลยนะดูดินะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่หายนะซึ่งแบบว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนปืนถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่นี่หายแน่นอนนะฮะ มาดูกันว่าทำยังไงนะสำหรับใครที่มาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์คลิปนี้ไม่เกินแน่นอนนะฮะแต่ก่อนจะรับชมขอแนะนำร้านนี้เลย Salad Bux ร้านรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass rate 5ส่งของไวปลอดภัยแน่นอนหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปืนโชว์นะคุณผู้ชม สำหรับคนที่ได้ฟรีนะก็คือคนที่เข้าเกมมาตอนแรกนะแล้วก็แบบว่ามันจะมีปืนให้เราใช้ฟรีแต่ตอนนี้เหมือนจะใช้ไม่ได้แล้วเราต้องทำปืนเองนะครับนี่ฮะดูดิ เราต้องทำปืนเองแล้วนะครับซึ่งคนนี้หายไปเลย <laughs> นะฮะ เอาละวันนี้จะมารีวิวรหัสของน้องปิตินะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาสอนทำก่อนเดี๋ยวค่อยรีวิวที่หลังนะครับมาดูกันเลยครับคุณผู้ชมว่าวิธีการทำยังไงเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนหากันดีกว่านะสิ่งที่เราต้องหาเลย3อย่างนี้นะครับผมซับเคียโคแล้วก็ตามด้วย Kurumi เดทนะฮะแล้วก็ตามด้วยคอกไอนี่แปลมาจาก Google เลยอ่านไม่ออกแปลมาจาก Google นะฮะนี่ฮะ3อย่างนี้นะฮะได้จากการแบบว่าตีบอส Kurumi นะครับผม Kurumi สามารถเสกบอสได้ที่เกาะฮาโลวีนนะครับนี่จะอยู่ข้างหลังเกาะรูปปั้น4ตัวนะครับแล้วก็ให้เราหาของมาเสกบอสนะก็คือนี่เลยฮะ กระดูกนะครับนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้นะครับกระดูกฟักทองแล้วก็ตามด้วยพุ candy แล้วก็ตามด้วย Halloween Core นะครับนี่สี่อย่างนี้แล้วก็เสกตามไอเนี่ยเสกตามเสาเนี่ยนะครับผม สี่อย่างนี้เสกตามเสาแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะสุ่มบอสเกิดมานะครับจะมีบอสเจสันบอสธรรมดาแล้วก็ Kurumi จะเป็นบอส Kurumi เลยอ่ะนะครับผมนะฮะวิธีการหาที่เสกบอสเลยนะฮะก็คือให้เราเนี่ยรอพระจันทร์สีเลือดนะครับผมมันจะเป็นบรรยากาศสีเลือดนะอันนี้ตัวอย่างนะว่าท้องฟ้าหรือว่าอะไรต่างๆเป็นสีเลือดเนี่ยแบบเป็นสีแดงๆอ่ะนะครับพอเป็นสีเลือดแล้วเนี่ยมันจะเกิดประมาณทุก10นาทีถึง20นาทีมันจะสุ่มเกิดมันเกิดแล้วนะฮะก็ให้เราเนี่ยไปที่เกาะน้ำแข็งนะครับนี่ ผมจะไม่บอกทางนะแต่ว่ามันอยู่เกาะน้ำแข็งนะครับมันจะมีบอส candy ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ จะมีบอสตัวใหญ่ใหญ่เลยอ่ะไอตัวเล็กไม่ใช่นะต้องเป็นตัวใหญ่ตัวที่1แล้วนะครับ drop เป็น candy พุนะครับผมอย่างที่2เลยก็คือนี่ฮะให้เราไปคาเฟ่นะครับนี่เกาะคาเฟ่ จะอยู่ที่เกาะแรกนะครับหน้าเกาะแรกเลยนะครับนี่เกาะหน้าเกาะแรกนะนี่นะครับ มันจะมีบอสกระดูกนะฮะใส่หัวกระดูกมังกรนะมันจะตัวใหญ่มากเลยมันจะยืนตรงนี้นะครับ ตอนพระจันทร์สีเลือดนะ มันจะ drop เป็นหัวกะโหลกนะฮะแล้วก็ตามด้วยชิ้นนี้นะครับผมให้เราไปที่เกาะเอตตานะครับ มันจะเป็นเกาะหัวกะโหลกแบบนี้นะครับตอนพระจันทร์สีเลือดเกิดแล้วจะมีบอสตัวดำๆใหญ่ๆนี่ ให้เราหา Halloween Core นะฮะจากบอสตัวใหญ่สีดำที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายให้เราไปที่เกาะฮาโลวีนนะครับอยู่ข้างหลังเกาะรูปปั้น4ตัว นี่รูปปั้น4ตัวข้างหลังจะมีเกาะนี้ แล้วก็ไอตัวบอสฟักทองนะครับให้เราหาฟักทองนะคุณผู้ชมนี่ ฟักทองเนี่ยมันจะเป็นบอสฟักทองนั่นแหละนะตัวใส่หมวกฟักทองนะครับยืนอยู่ตรงนี้มันจะ drop เป็นฟักทองให้เราตีมันพอเราได้ item ครบ4อย่างนะจากการตีบอสที่ผมบอกไปตอนพระจันทร์สีเลือดเกิดใช่ไหมก้าวมาเสกบอสได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเสกโชว์เลยครับคุณผู้ชมนี่นะฮะฟักทองหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย Halloween Coal นะครับ Halloween Coal แป๊บนึงนะนี่ Halloween Coal แล้วก็ตามด้วย candy พุนะครับผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเรียกอะไรนะฮะแต่ผมเรียก candy พุนะครับมันไม่น่าใช่พุนะผมก็อาจจะโง่เกิน <laughs> อ่ะไม่รู้มันคืออะไรนะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือนี่ฮะมันก็คือ อะไรนะผมลืมแล้ว อย่างสุดท้ายคือกระดูกหัวกะโหลกมังกรนะครับนี่ หัวกะโหลกมังกรนะชิ้นนี้นะครับแล้วก็เสกได้เลยโดยที่ไม่ต้องถือนะนี่ เสกได้เลยนะ เปิ๊บ เปิ๊บ ปั๊บ ปี๊บแล้วก็จะมีบอสสุ่มมาเจอคู่ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้เลยนะครับผม ระวังนะมันตีแรงมากเลยแล้วมันก็ถึกด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้คนดูพามาตีเอ้ยให้คนดูมันช่วยลุมมันนะครับนี่มันจะ drop ของ3อย่างให้เราหาไปเลยนะครับ ก็จะมีแบบว่าชิ้นแรกเลยก็คือแกนกลางอะไรก็ไม่รู้ฮะชิ้นที่2คือ Kurumiเดสชิ้นที่3คือนาฬิกาไอนะครับนาฬิกาตานะครับผมได้จากการตีบอสคุรุนิจากการหาของมาเสก4อย่างแล้วก็ตีเลยครับจนกว่าจะได้นะครับผมโอกาส drop เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจแต่มันน่าจะยากน่าดูนะฮะเดี๋ยวผมจะพาคนดูมารุมกระตืบบอสคุรุมิก่อนนะครับผมเอาละครับก็ตอนนี้ก็ได้ชวนคนดูมาตีบอสนะผู้ชมแต่ว่าบอสคุรุมิเนี่ยมันหายตัวได้ครับนี่ฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ตีมันภายใน5นาทีหรือไม่ก็6นาทีเนี่ยบอสมันจะหายไปนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเสกใหม่นะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่คุรุนินะครับอาจจะเป็นเจสันหรือว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวผมจะลองเสกดูนะ มันจะเกิดหรือเปล่าปุ๊บตัวอะไร โอ้บอสเจสันนะครับนะซึ่งของจากคุรุนิเท่านั้นนะครับที่จะได้จากคุรุนินะครับจากเจสันไม่ drop นะคุณผู้ชมนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาน้องๆก่อนนี่แต่ละคนนะครับ คือแบบว่าคุรุนิมันหายหนีเลยอะหน้าตาแต่ละคนน่าจะหื่นนะ <laughs> นะคุรุนิหายหนีเลยนี่ครับก็ของจากคุรุนิก็ได้จากคุรุนินะครับหาไปเลยจากคุรุนิ3อย่างแต่ว่าเจอบอสเจสันก็ทำใจอ่ะเปิดเลยน้องๆลุยเลย ให้บอสจัดให้น้องจัดการก่อน ตอนนี้เจสันก็เหมือนจะหายไปด้วยนะผู้ชมสงสัยเซิร์ฟจะ bug น่าจะเซิร์ฟ bug มากกว่า โอเคก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีครับหาไปเลย3อย่างได้จากการตีบอสคุรุนิไอคุรุมิหลังจากที่คุณผู้ชมได้ของ3ชิ้นจากการตีบอสคุรุมิใช่ไหมก็ให้เราเนี่ยไปหาออฟเลสนะฮะออฟเลสได้จากการไปที่เกาะทหารเรือข้างหน้าเกาะแรกตรงนู้นแหละครับนี่จะเป็นเกาะตรงนู้นนะฮะก็ให้เราเดินทางไปได้เลยมันจะชื่อว่าเกาะโซโลนะครับมาแล้วนะฮะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะก็ให้เราเนี่ยทำการตีโซโลมันจะเกิดประมาณ 2-3 นาทีนะครับนี่ให้เราหาออฟเลสนะครับโอกาส 40% นะฮะจัดการมาเลยปุ๊บ นี่drop ด้วยนะครับนี่ฮะโอกาส 40% นะครับแล้วก็พอเราได้ orb red แล้วต่อไปให้เราไปหาเลือดนะครับนี่ซึ่งเลือดให้เราไปที่เกาะนี้นะครับนี่เกาะนี้เลยนะครับใครที่มีผลประตูว่าไปช่องที่1ส่วนใครไม่มีผลประตูก็ให้เราเนี่ยเดินทางมาที่เกาะใกล้เกาะโรงงานตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะอยู่ใกล้เกาะรูปปั้นแล้วก็ตามด้วยเกาะหัวกะโหลกจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ มาที่นี่ฮะแล้วก็ตี monster ใส่เสื้อลายสก๊อตนะครับนี่ไอพวกเนี้ยมันจะ drop เป็นเลือดนะครับผมนี่จัดการเลยปุ๊บ นะฮะโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้นะเพราะว่ามันไม่มีป้ายบอกนะครับ จัดการจนกว่าจะได้เลือดนะครับผมพอเราได้เลือดแล้วก็เราไป craft ของได้เลยครับนี่ฮะถ้าเรามีของครบทุกอย่าง สามารถไป craft ที่เกาะฮาโลวีนได้เลยนี่ ปุ๊บเกาะฮาโลวีนจะอยู่ข้างหลังเกาะรูปปั้นนะครับแล้วก็มาที่นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นไป craft ได้เลยนะครับ คุรุนิจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม สิ่งที่เราต้องมีคือนี่แหละฮะหาจากคุรุนินะครับคุรุมินะครับแล้วก็ตามด้วยอย่างที่2หาจากบอสคุรุมิอย่างที่3หาจากบอสคุรุมิส่วนอย่างที่4คือ orb red หาจากโซโลเกาะทหารเรืออย่างที่5เลือดไปหาที่เกาะไอที่มีใส่เสื้อลายสก๊อตที่มีโกโจเกิดนะฮะแล้วก็ตามด้วย100 ล้าน100 ล้านบาท5 ล้านเพชรแล้วก็ craft ได้เลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคุรุมิจะเป็นพลังแบบไหนนะฮะซึ่งมันจะหยุดเวลาได้ขนาดไหนเชียวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับซึ่งใครที่แบบว่าได้ฟรีก็อย่าพยายามไปเปลี่ยนหมัดไอ้ดาบอื่นนะหรือว่าปืนอื่น อย่าไปเปลี่ยนปืนอื่นเด็ดขาดไม่งั้นจะแบบว่าเสียไปนะครับนะแต่ถ้าใครไม่เปลี่ยนก็จะมีอยู่นะครับอ่ะไปดูพลังกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูพลังของคุรุมิกันเลยดีกว่านะครับมันจะเป็นโหมดหมู่ปืนนะคุณผู้ชมนี่ฮะ จะมีปืนยาวแล้วก็ปืนสั้นนะครับแล้วก็ขอบคุณรหัสจาก AG โตกหรือว่าปิตินะครับนี่ฮะเจ้าของไอดีนะครับนี่ฮะก็ซึ่งแบบว่าเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงฮะซึ่งแบบว่าระดับของมันเนี่ยจะเป็นระดับ GGGG นะครับนี่ GGGG สีแดงเลยนะครับ หาไม่เจอนะคุณผู้ชมนะครับคาดว่าน้องปิติก็ได้ฟรีเหมือนกันนะครับนะนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพลังจะเป็นยังไงพยายามอย่าเปลี่ยนปืนเด็ดขาดนะครับเปลี่ยนเมื่อไหร่หายเมื่อนั้นนะครับโอเคการยิงจะมีสีแดงออกมานะครับส่วนใหญ่จะใช้ปืนสั้นนะครับใช่ไหม แล้วก็มีปืนยาวด้วยนี่ ใช้ปืนสั้นแล้วก็ปืนยาวนะครับนี่ โอเคนี่คือการยิงนะครับส่วน skill แรกเลยนะฮะ เป็นการแปลงร่างนะครับผมนี่เป็นคุรุมินะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ skill 2เป็นการโจมตีสีฟ้าสีแดงนะครับผมก็ยังไม่เคยดูเมะนะว่าคุรุมิเนี่ยมันจะเป็นพลังแบบไหนนะครับก็ซึ่งนี่เคยแบบว่าเคยเห็นครั้งแรกเลยนะฮะนี่รู้สึกว่าหน้าจอของเราจะเบลอๆอ้าวแล้วก็กลายเป็นแสงสว่างแล้วก็หายไป skill 3บัมเป็นพลังสีทอง นี่โอ้ cooldown โคตรไว3วินี่เห็นไหม3วิ นี่ skill 3นะครับ skill 4 มันเป็นการทำอะไรสักอย่างแล้วก็มีพลังสีแดงแล้วก็ cooldown 3 วินะครับดู เหมือนจะทำการแบบโยกคอนะโยกคอแล้วก็มีพลังสีแดงออกมานะครับนี่ บับมีเสียงเกมเป้าไม่รู้นะแต่ขอเปิดดูก่อน นี่ท่า3ไม่มีเสียงเกมนะฮะท่า4พลังอะไรวะแล้วก็ท่าต่อไปตัว B เป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่แบบว่าเหมือนจะเป็นแบบถือปืนคู่นะครับ แล้วก็ยิงไปเป็นคู่แบบนี้เลยนะฮะนี่ดูนะ ยิงไปเป็นคู่นะครับนี่คือตัว B ตัว N ตัว N เหมือนจะไม่มีนะครับนะน่าจะมีทั้งหมด5 skill นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะเขาบอกว่าหยุดเวลาได้นะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะหยุดเวลาได้ยังไงนะครับนะเดี๋ยวไปดูที่เกาะอันนี้กันดีกว่าครับ ที่มีแบบว่าคนขายไก่นะผู้ชม skill แรกครับนี่คือค่าถ้ากดคลิกธรรมดา กดคลิกธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ครับโห damage แรงนะ skill 2เปิดทีเดียวตุยเลยนะฮะ แล้วก็จะมีแบบว่าแบบนี้นะครับมันคืออะไรไม่รู้อะน่าจะเป็นการหยุดเวลาเป้าแต่โคตรแรง สักพักก็จะกลายเป็นสีทองแล้วก็กลายเป็นสีขาวนี่นะฮะ ขาวๆเลยพี่น้องมาเดี๋ยวเสกบอสต่อ พอดีว่าบอสมันตายไวไวก็เลยไม่รู้ว่ามันเก่งหรือไม่นะครับต่อไปท่า3ครับ ดุมโอ้โหทีเดียววูบ แรงเกินนะครับผม แล้วก็ต่อไปท่า4นะครับเรามาลองท่า4กันดีกว่า ฮึบ หายเลยไม่ได้ทดสอบนะครับว่าท่าไหนมันหยุดเวลานะครับแต่เหมือนมันจะหยุดเวลาทั้ง map เลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าท่าไหนนะผู้ชมนะฮะเพราะว่ามันไม่มีบอสที่แบบถึกๆเลยอ่ะต่อไปครับท่านี้นะครับท่าตัว B ตัว B ก็ตายอะครับเนี่ยโห damage โคตรแรงจริงๆ แต่ละท่าคือโคตรแรงครับขนาด KFC ยังเอาไม่อยู่ แรงจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูท่านี้ดีกว่าถ้าตัว B โชว์ไปแล้วต่อไปท่าตัว N มันจะมีหรือเปล่า สรุปคือถ้าตัว N ไม่มีนะครับถ้าตัว F ก็ไม่มีนะก็จะมีทั้งหมด5 skill นะครับนี่ Z ก็เป็นการแปลงร่าง X ก็เป็นการแบบนี้ แล้วก็สีฟ้าสีแดงครับนี่แล้วก็จะกลายแบบจะกลายเป็นภาพแบบนี้แล้วก็สักพักหนึ่งก็จะมีแสงสีทองแล้วก็กลายเป็นภาพปกติ นี่ นะก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ท่านี้น่าจะหยุดเวลาได้นะครับนี่ส่วนท่า3เป็นการยิงแป๊บเดียวแล้วก็หายไป นี่ท่า4ท่า5บุ้มบุ้ม นี่ก็มีเท่านี้แล้วนะครับแล้วก็ท่าตัว X เนี่ยผมก็อยากรู้มันจะหยุดเวลาแบบไหนว่าผมไปลองกับเจ้าทะเลก่อน ได้ข่าวว่าเจ้าทะเลแถวนี้โหดนะฮะลองไปดูสักหน่อย ฮึบ โอ้ยไม่ได้หยุดเวลาเลยครับหายเลย หายไปพริบตาเดียวนะครับแทบไม่มีตัวไหนสู้ได้เดี๋ยวผมจะดูที่เสกบอสก่อนว่าน้องปิติเขามีที่เสกบอสไหม <laughs> ไม่มีนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ทดสอบบอสนะครับแต่ว่ารู้เลยว่าพลังแม่งโกงจริง นะเอาละครับก็เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าคุรุนิเนี่ยมันสามารถแบบว่าหยุดเวลาได้จริงหรือเปล่านะครับนะมันชื่อว่า Kurumi แต่ผมชอบเรียกว่าคุรุนินะครับผมอ่ะท่าสอง ปึ๊บ เป็นไงคนในเกมขยับตัวได้ไหม ขยับตัวไม่ได้นะครับผมอันนี้คือเกาะแรกนะเดี๋ยวไปดูเกาะอีเวนต์กันดีกว่าเขาว่าสามารถหยุดได้ทั้งเกาะทุกเกาะเลยแต่ว่าเกาะนี้เหมือนจะมีการเคลื่อนไหว อาจจะได้แค่เกาะแรกนะผู้ชมแต่ว่า cooldown ไวไวดูดิ cooldown ไวมากนะครับ หรือว่าเขาขยับไม่ได้ว่าคนนี้นะครับ อาจจะได้ทุกเกาะเลยมั้งเนี่ยเหมือนมีคนขยับไม่ได้ด้วยนี่ ท่าสองนะครับเนี่ยตรงนี้ไม่เหลือครับเมื่อกี้เห็นคนแวบๆไปกลับไปดูเกาะแรกกันดีกว่านะครับว่ามันจะหยุดเวลาไกลขนาดไหนเป็นไงเกาะแรกครับแต่ว่าบรรยากาศมาถึงเกาะแรกกันนะดูดิ นะฮะ มันก็น่าจะหยุดเวลาทั้ง map เลยนะโดยเฉพาะท่าสองส่วนท่าอื่นน่าจะไม่ได้หยุดนะครับไอ้นี่มีคนใช้ด้วยเนี่ย มีคนหยุดเวลาใส่เรานะขยับตัวไม่ได้เลยนี่นะคะ อ่ะในเมื่อลองของก็จัดให้นี่ใครมันหยุดเวลาใส่เรานี่ ไปเช็คดูซะหน่อยนะครับ แถวนี้ก็ไม่มีใครอยู่ว่ะส่วนใหญ่เขาไปอยู่เกาะไหนกันวะเนี่ยเขาอยู่เกาะฮาโลวีนแหละ เป็นไง ขยับได้ไหม ไม่เห็นมีใครอยู่เลยวันนี้ ก็แต่แน่นอนนะครับขยับสามารถแบบว่าหยุดเวลาได้จริงนะครับผมนะเฮ้ยเขาไปอยู่เกาะอะไรกันนะ เกาะน้ำแข็งโอเค อ๋อเขาอยู่เกาะ KFC นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้พลังเกาะนี้ หยุดเวลาซูวารุโด แล้วก็ไปเช็คพลังซะหน่อย เป็นไงเป็นไง <laughs> ซูเปอร์แมนกูค้างเลยดูดินะแม้แต่อาแปะผู้พันก็ยังค้างครับคุณผู้ชม คนขายไก่อะก็ยังค้างอะคิดดูนะฮะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยช่วยช่วย ช่วยทำให้ตุยไวๆนี่เรียบร้อยนะครับซูเปอร์แมนโดนหยุดเวลาครับ ต่อให้มีพลังอำนาจขนาดไหนก็เจอคุณนี้หน่อยเป็นไง บั้มเขาให้เรียบร้อยครับ <laughs> เรียกได้ว่าแรงที่สุดในเกมเลยนะครับเพราะเป็นระดับโคตรโหดนะฮะแถมตัวยังน่ารักด้วยนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณรหัสจากเอจิโต๊กลากันไปก่อนครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า